โอ้ยกอนี่จ้ะ สวนหักไว้เบิ่ง อ่อนๆเลยจ้ะ โอ้ยหน่อ ทั้งใหญ่ทั้งอวบ พี่ สุดยอดเลย สวัสดีจ้า สวัสดีในเสาร์วันที่15เมษายน68จ้ะ มื้อนี้สะฝนพาพี่พาน้องมาเข้าป่าหนอเพกหนอโจดจ้ะพี่น้องมาหอดแล้วจ้ะมาลุ้นมาชมกันว่า สิงามบ่จ้ามื้อนี้ไปกันเลยจ้า สองมาเลยเฮกมันจ้ะมื้อนี้มากับลูกสาวเด้อจ้ะบ่ตากล้องบ่ได้มานำ พี่ โอ้ย กำลังออกใหม่เลยจ้ะถือฝนนำบัดนี้ พอดีเลย เป็นแดงๆนี่จ้ะหน่อหน่อยเพิ่น เรียบร้อย มันไกลๆกันเลยจ้ะ อู้นกอพุ่น โอ้ยมันขึ้นยาวเบิดนี่จะเป็นตาเอาแห้งเด้นี่ เป็นซ้อนๆกันอยู่ จ้ะ อุ้ยกอเพิ่นยาวแล้ว พุ่นน่ะ สีเลยจ้ะ จ้า สิตัวเล็กก็มี อู้ อวบๆ จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย ผักอีโถกำลังโป่งงามงาม หน่อนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่เลยจ้ะ นี่กะหน่อ พี้กะหน่อ นี่กะหน่อจ้ะนี่ นี่ เอาไปเบิดเลยจ้ะ มีใครเคยหาแนวนี้น้อจ้ะนี่ มีบ่จ้า หน่อพริกนี่จ้ะ หักหน่อพริกไฟไหม้ สาวฝนนี่หาประจำทุกปีเลย โอ้ย ตัวกำลังสิเกิดใหม่หลายแฮงจ้ะ โอ้ย กำลังแดงๆ เลย จ้ะ พี่ อุ้ย หลายแต่กำลังสิใหญ่จ้ะ ก็เอาได้อยู่ บรรยากาศป่าจ้ะ ลูกสาวอยู่ฝั่งพุ้น โอ้ย นี่ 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 ลูกสาวเพิ่นเห็นละ จะมีพอดีจ้ะนี่ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นภูจ้ะ รอลุ้น เดี๋ยวสาวฝนก็สิไปซ่อมเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ลุ้นว่าเห็ดหยังสิเกิดก่อนหมู่จ้ะ ปกตินี่สิเป็นเห็ดเผิ้งแดงซี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยกอใหญ่เพิ่นกำลังแตก ป๊าด เบิ่งหน่อเบิ่งหน่อนี่ พุ้นนะ แบบมุก อ่อนๆนะจ๊ะ สองจ้ะ โอ้ย กอนี่จ้ะ สวนหักมาให้เบิ่ง หลายหน่อแฮง พี้อีกจ้ะ พี่ แบบงามจ้ะ อ้าวจ้ะ แตกนำอันนี้เพิ่น โอ้ย หักนี่รู้สึกเลยว่าอ่อนแฮงจ้ะ แกงแซ่บเลยจ้ะรุ่นนี้ พี่ โอ้ย พี่ เทิง ผ่าหมดเลยจ้ะ ผ่าหมดเลย เสียดายเพิ่นบ่ยาวเบิดจ้ะ อุ้ย แบบสวย โอ้ย เสียงนอนอดบ่ได้ พู้นนะ ฟังเสียง แบบไงจ้ะ อุ้ย เพิ่นจะออกมาให้เบิ่ง เฮ้ย ตีนออวบๆ พู้นนะ มีหลีข้างในอีก ลูกสาวฮักจ้ะบัดนี้ โอ้ย ผุดๆ ข้างๆ ดู ยกเอา อยู่เทิงบ่เทิงเทิง โอ้ย หน่อแบบงามเลย อ่อนๆ เลยจ้ะ เป็นมันจ่ายทางจ้ะ ยังลูกสาวก็เป็นแดงๆ จ้ะ พี่อีก อุ้ย สีข้างหน้าแดงๆ เลย พุ่นจ้ะ พี่จ้ะ เฮ้ย เอาเลยจ้ะ พุ่นเลยลูก พุ่น นั่น ยังเอานั่นน่ะ บางใหญ่ เฮ้ย มีแต่หน่อเพ็ก แต่หน่อน้อยที่จะหลายแฮง ปาด มองนี่บัดนี้ เต็มกำเลยเด้อนี่ จ้ะ เฮ้ย จ้ะ นี่ โอ้ย นั่นลูกสาวก็มีอยู่ จก จ้ะ โอ้ย เรื่อยๆ เลยจ้ะ กำลังไล่ยาวไปเรื่อยๆ มีฮอยพี่น้องเพิ่นหักคือกันจ้ะ ถืกหม่องใดโป่งใหม่จั่งสิหลาย ใส่เพิ่นได้หลายแฮง แต่เพ็กนี่หักได้ก็บ่เบิดจ้ะ ใหญ่ขึ้นมานำก้นคือเก่า โอ้ย ฝนตกดีแฮงจ้ะ ตกซ้อนกันสามมื้อสี่มื้อเลย เห็นสาวฝนบ่น้อ โอ้ยเนาะ อวบจ้ะ อวบ นี่สี่ แดดเริ่มออกแล้วจ้า พุ่นนะ นี่จ้ะ อวบเลยจ้ะ นั่นอีหลี โอ้ย จ้ะ ยาว แบบนี้ปอกบ่ต้องคอนเลยจ้ะนี่ นี่อีก ก็แม่น พี่ก็แม่น โอ้ แต่หน่องามๆ หลังมุกๆ เลยจ้ะ แต่หน่อเอาได้แล้วจ้ะนี่ นี่ สอง สองหน่อจ้ะก่อน นั่น โชคหมานแหละ โชคหมานเลยจ้ะ มื้อนี้ลุ้นนำกันว่าสาวฝนสิได้หน่อยหลายๆ ส่ำใดจ้ะ แต่หน่อพริก สองจ้ะ สอง หน่อแดงๆ ทุกคนค่ะ พี่น้องว่าอีหยัง นี่จ้ะนี่ อันนี้ดอกกระเจียวได้จ้ะนี่ นี่ ป๊าด กำลังปรุงเลยจ้า หลายหน่อจ้ะ หลายหน่อ เจอหน่อพริกกะจ้ะนี่ อีกหน่อหนึ่ง หน่อพริกกำลังงามเลย มันเหี่ยวจ้ะ พาไปเอาตัวบงุก โอ้ นี่จ้ะ หน่อแดงกำลังขึ้น โอ้ย หลายแฮง โอ้ สองจ้ะ พี่ พี่อีก กำลังแดงๆ เต็มกำเลยจ้ะ นี่จ้ะหน่อ อีกข้างกัน สามเลย ที่หน่อนี่ปอกบ่ได้คอนจ้ะ นี่จะหน่อแดงๆ จ้ะ เอาเลย โอ้ย มีแต่หน่อเพ็กจ้ะ ตัวนั้นก็เอาได้ พี่ ให้กอ ที่อยู่ข้างพี่ นี่ โอ้ย สะพานพาเบิ่งเพ็กก่อน ข้างล่างยาว พี่จ้ะ พี่ พี่ ทั้งใหญ่ทั้งอวบ พี่ สุดยอดเลย บรรยากาศฝนตก พี่น้องเพิ่นก็ออกหาหลายคือกันจ้ะ หาเห็ด โอ้ย หน่ออวบๆ พี่ นี่ จะเอาให้เบิ่งอีก จะเอาบ่ได้เนาะจ้ะ เดี๋ยวนะจ้ะ เดี๋ยวพาขึ้นเทิงๆ จ้ะ นี่ อึบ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  พี่ พี่ โอ้ย หน่อ นี่ มันพาเบิ่ง โอ้ คุณนะ พี่ ยังไม่หมดจ้ะ งามจ้ะ งาม ป๊าด กอสุดท้ายจ้ะ งามเลย มีคนสูนเลยจ้ะ นี่แต่หน่อ เฮ้ย มดแดงมาแต่ไสน้อ เต็มเลย โอ้ย อ่อนๆ อ่อนๆ จ้ะ จ้า สาวฝนมาฮอดบ้านแล้วจ้ะ พามาสรุปยอดหน่อเพ็กหน่อโจดจ้ะพี่น้อง ไฟไหม้ มันสุดยอดเลยจ้ะพุ้นน่ะ อุ้ย รอบนี้ได้หลายแฮงจ้ะ บอกจังได๋จังสิเบิดเด้อจ้ะนี่ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละจ้า สวัสดีจ้า